สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำหมวกกันน็อค JUST1 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว พิเศษนะครับ ตัวพิเศษตัว ฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ 10 ปี JUST1 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเป็นรุ่นท็อปของหมวกสายวิบากนะครับ เป็นตัวนั้นเป็นรุ่น J12 PRO นะครับ ตัวนี้เป็น คาร์บอนนะครับ ตัวนี้คาร์บอน 12K นะครับผมก็เป็นลายใหญ่นะฮะเป็นคาร์บอนลายใหญ่ตารางใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามครับก็คือเป็นตัวสีพิเศษว่าง่ายๆสีพิเศษสี limited นะครับ คือทำ ครบรอบ 10 ปีนะครับ ตัวหมวกนะครับก็เป็นสีดำด้านนะฮะตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับสี มันออกจะเป็นทองแดงแหละต้องใช้คำนี้ถ้าบรอนซ์นะก็คือทองแดงนะครับเขาเรียกเป็นบรอนซ์ทองแดง มันออกทองทองแดงแดงนะครับ ตัวนี้ ก็คือ พื้นด้านนะครับ แล้วก็มีตัว JUST1 นะครับ ตัวนี้JUST1 ปีกหมวกนะครับทำสีมาตัวล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลาย ตรงนี้ มีลายตรงนี้นะครับ เป็นสี เดียวกันนะครับ สีทองแดงนี่แหละครับ เข้ามาสีบรอนซ์นะครับ เข้ามา ตัวนี้เขียน JUST1 Racing สีด้านทั้งใบเลยนะครับผมด้านหลังก็เขียน J12 แล้วก็มีพิเศษให้นิดนึงครับ 10 ปี Anniversary เนี่ยนะครับก็คือฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ แล้วก็ JUST1 มีมอกอนะครับ ตัวนี้ก็ Design in Italy นะครับ JUST1 นะครับ หมวกกันน็อกวิบากผมว่ามาแรง มากในช่วงนี้นะครับสำหรับสายลุยสายป่า สายมอเตอร์คอร์ส enduro ออฟโรดใส่กันได้ดีเลยครับ เบามาก นะครับ คุณสมบัติหมวก J12 นะครับ J12 PRO ก็ คาร์บอนนะครับ 12K นะครับ น้ำหนักเบานวมภายในถอดซักล้างได้ สายรัดคางเป็น DD ring นะครับ Emergency Relief นะครับ ก็ สวยงามครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับ มีตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ปรับอะไรพวกนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ สวยงามครับ ก็เหมือนมาแนะนำเป็นตัวพิเศษนะครับ 10 ปี JUST1 กับ J12 PRO นะครับผมเท่ๆครับ ตัวฉลอง 10 ปีของเขาสนใจไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ